ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การใช้งานนะครับ แล้วมาดูว่าที่หน้าจอ เอ เอ็ม ไอ นะครับมีอะไรบ้างนะครับ เวลาเราใช้งานเราตั้งค่ายังไงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือหน้าหลักนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ ก็จะมีนะครับหน้า setting นะครับ แล้วก็หน้า operate นะครับ หน้า setting ก็คือการเข้าไป calibrate นะครับ จะมีการ calibrate ก็คือ cal นะครับ cal ลูกค้าสามารถเข้าไปนะครับ ในวิดีโอที่แล้วผมเคยสอนไว้ก็คือนะครับ วิธีการ cal นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็เข้าไปหน้านะครับ operate ก็คือการใช้งานนะครับหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ สังเกตนะครับ เราจะเจอสูตรนะครับ batch นะครับ reset batch นะครับ target นะครับอ่า total นะครับ แล้วก็ค่า home นะครับ แล้วก็จะมีนะครับที่เป็นปุ่มนะครับ ก็คือ semi กับ auto นะครับ แล้วก็เล็กๆตรงนี้นะครับ ก็เป็น batch นะครับ โอเค ผมจะไล่ด้านบนก่อนนะครับ ก็คือสูตรนะครับ สูตรตรงนี้ก็คืออ่าสิบสูตรที่เราเคยสอนไว้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ข้อดีก็คือสามารถตั้งได้สิบสูตรนะครับ อย่างเช่นสูตรที่หนึ่งนะครับ กด enter นะครับ อ่า เปลี่ยนสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สามนะครับ นะครับ สังเกตว่านะครับ สูตรเมื่อเปลี่ยนสูตรนะครับ ตัวค่าน้ำหนักที่เราใช้งานก็เปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค หลังจากเปลี่ยนสูตรแล้วนะครับ เรานะครับ ตอนนี้ผมยกตัวอย่างผมตั้งสูตรที่สองนะครับ เมื่อเลือกสูตรนะครับ เราเข้าไปเปลี่ยน target นะครับ หากสูตรที่หนึ่งเนี่ย หินสองหิน แล้วก็ทรายซีเมนต์น้ำเนี่ย เราเปลี่ยนนะครับ เราเข้าไปที่ target ครับ จะเจอนะครับ อ่า ให้ใส่เป็น ไอ แอล ซี นะครับ จากนั้นกด enter ครับ แล้วใส่นะครับ password เป็นสอง สามตัวครับ อ่า สอง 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 นะครับ จากนั้นกดตกลงครับ อ่า นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือน้ำหนัก target ที่เรากำหนดแต่ละสูตรนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยอาจใช้สิบสูตรนะครับ ต้องไปกำหนดก่อนนะครับ ว่าแต่ละสูตรเนี่ยใช้หินหนึ่งเท่าไหร่ หินสองเท่าไหร่นะครับ ทรายเท่าไหร่ ซีเมนต์เท่าไหร่ น้ำเท่าไหร่นะครับ ของผมยกตัวอย่างเลยนะครับ อ่า ผมใช้สัก อ่า หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่า โอเคนะครับ ทรายสักสองร้อยครับ ครับ ค่า free fall นะครับ ผมเลือกเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าค่า free fall คืออะไรนะครับ โอเค ค่า free fall ตั้งเป็นศูนย์ให้หมดก่อนนะครับ ซีเมนต์นะครับ เลือกเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบครับ น้ำนะครับ ผมเลือกเป็น ห้าสิบ ครับ โอเคนะครับ อ่า หิน หนึ่งร้อย เหมือนกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ target นะครับ ผมเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ห้าสิบ กิโลนะครับ อ่านะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับ เป็นค่า free fall นะครับ ค่า free fall ก็คือค่านะครับ ในกรณีที่เรานะครับ อ่า ชั่งหิน หนึ่งร้อย นะครับ แต่วาล์วเนี่ย อ่า ปิดแล้วนะครับ แต่มีส่วนเกินนะครับ อาจจะเกินมาสัก สองสาม กิโลนะครับ ก็คือส่วนเกินนะครับ หลังจากวาล์วปิดเนี่ย มันคือค่าส่วนเกิน เราสามารถไปเอากำหนดที่ค่า free fall นะครับ เพื่อให้ช่วยนะครับ ตัดวาล์วก่อนนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันช่วยนั่นเองนะครับ ในกรณีที่มีการตัดน้ำหนักเกินมานะครับ โอเคนะครับ แต่ใช้งานใหม่นะครับ ให้ตั้งเป็นศูนย์ก่อนนะครับ จากนั้นกดออกจากโปรแกรมครับ โอเคนะครับ นี่นะครับก็คือสูตรที่สองนะครับ ผมตั้งเป็นเห็นไหมครับ target เปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นค่า batch ครับ ค่า batch ก็คืออ่าในกรณีที่เรา
อาร์ แอล ซี
อ่าใช้ auto นะครับ
อาร์
ใช้เป็น auto อย่างเช่นผมตั้งห้า
แอล ซี
batch นะครับ แล้วผมใช้เป็น auto ตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็น auto นะครับ หลังจากผมกด start เนี่ย
อ่าพี่ต้องใส่เป็นอาร์แอล
นะครับ
ซี
มันจะทำงานวนไปนะครับห้า batch นะครับ ก็คือ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็จบกระบวนการนะครับ แล้วก็หยุด stop นะครับ แล้วก็จะมี batch status โชว์ตรงนี้นะครับ ว่า ห้า ครั้งก็ทำงาน ห้า ครั้งเสร็จแล้วนะครับ ตามที่เรากำหนดนะครับ หากเราเป็น semi นะครับ semi ก็คือการกดนะครับ แต่ละครั้งนะครับ กดได้แค่ ห้า ครั้งนะครับนะครับ ให้จำไว้ครับว่าระหว่าง semi กับ auto เนี่ย auto กดแค่ หนึ่ง ครั้งจะทำงานไป ห้า batch ก็คือ ห้า ครั้งนะครับ กดแค่ หนึ่ง ครั้งทำงานไปวนไปนะครับ ห้า ครั้งนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็น semi เนี่ย เรากด หนึ่ง ครั้งมันก็จะทำงานครบ batch แล้วก็หยุดการทำงาน เรากดใหม่มันก็ทำงานครบนะครับ นี่ก็คือการทำงานระหว่าง semi กับ auto แล้วก็ batch นะครับ เป็นตัวกำหนดนะครับ หากเราต้องการ reset batch ตรงนี้นะครับ batch status นะครับ batch status ตรงนี้ก็คือการทำงานไปกี่ครั้งแล้วนะครับ อ่า มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ reset ให้ reset ตรงนี้ครับ นะครับ
Password L
มันก็จะ reset นะครับ โอเคนะครับ มาดูส่วนตรงนี้บ้างนะครับ สีฟ้าๆนะครับ สีฟ้าฟ้าก็คือค่าน้ำหนักที่ชั่งจริงได้นะครับ มันจะโชว์นะครับ ส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็หากเราเปลี่ยน target ครับ อ่าไอ้ไม่ใช่นะครับ เปลี่ยนค่า total นะครับ ไปดูว่าการทำงานทั้งหมดนะครับ เท่าไหร่แล้วนะครับ ให้เข้าไปตรงนี้นะครับ ค่า total นะครับ เราก็จะรู้เลยว่า อ่าทั้งหมดเนี่ยที่เราทำงานมานะครับ หินทรายผลรวมเท่าไหร่ซีเมนต์ผลรวมเท่าไหร่นะครับ
อันนี้
แล้วก็
นี้นี้จะให้มันทำงาน
ตัวน้ำเนี่ย เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถสั่งปริ้นนะครับ ตรงนี้
ให้มันทำงานตลอดนะครับตอนเราเปิดประตู
กดคลิกตรงนี้แล้วก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ
จนกว่าเราจะมา
ตัวนี้นะครับ
stop มัน
ฟังก์ชันเนี่ยโปรแกรมทำให้ต่อกับตัวเครื่องปริ้นที่เป็น Epson นะครับ ซึ่งหากลูกค้าใช้งานลูกค้าให้โทรมาถามก่อนนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นกดออกมาครับ
อ่าครับ
โอเคนะครับ
คือ
ก็ประมาณหลักๆประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าอื่นก็จะเป็น
ไม่
ตัว timer นะครับ ซึ่ง timer เนี่ยไม่ต้องไปตั้งอะไรมันนะครับ เพราะว่าหลักๆตั้งไปให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการทำงานที่เป็นสตาร์ทหน่วงประมาณหนึ่ง sec นะครับ แล้วก็ dump นะครับ
ไม่
โอเคนะครับ
หรอครับ
ประมาณนี้นะครับ ออกมา
อ่า
นี่ก็คือการทำงานคร่าวๆนะครับ อ่า ติดตรงไหนก็สามารถโทรมาสอบถามได้อีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ